สวัสดีเพื่อนๆชาว ROG Ally นะครับ คลิปนี้ก็มาทดสอบเกมกันครับ เป็น Tales of Arise นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วง cutscene นะครับ โอเค เข้าไปที่gameplay นะครับ ตอนนี้เราปรับอยู่ที่ 30 วัตต์เทอร์โบนะครับ ภาพนี้ก็ 60 frame rate นะครับ สบายๆ กินอยู่ที่ 18 วัตต์ 17 วัตต์นะครับ ก็เล่นได้สบายๆนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
I won. I actually beat one of those Renan soldiers.
นี่เราก็เดินฉากนะครับ
Gotta keep going.
นี่ก็เป็นฉากแรกๆนะ
No matter what.
เกมเล่นง่ายนะครับ ไม่เล่นยาก ไม่ใช่เป็น turn-based นะครับ ก็เจอมันแล้วก็
Rising Wyvern!
สำหรับเพื่อนๆที่อยากให้ test เกมอะไรก็ คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ
Dion V. Mayor, I'm Baron Daymore. I hereby detain you in the name of his
Word to the wise, I call my own shots. Just stay out of my way and we'll get along quite well.
It's kinda new for me if you hadn't noticed. Don't expect any promises.
<laughs>
What could a Dahnan like you possibly gain from helping a Renan like me?
สำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะให้ test เกมอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ
Love for Renans.
สำหรับคนที่อยาก สนับสนุนกันนะครับ
Guess I'm just not as consumed with hatred as some.
หรือว่า อยากซื้อของนะครับ ก็ไปที่โพสต์ได้เลยนะครับ
What?
หรือว่าที่คอมเมนต์ได้เลยครับ ก็ทำไว้เรียบร้อยนะครับ
Me? Friends with a Dahnan? Can't say I've had the pleasure.
สำหรับเกมนี้ก็เล่นลื่นๆนะครับ สบายๆนะครับ กินไฟแค่ 17-18 วัตต์นะครับ
Don't remember.